เบรกก่อนนะมีแท็กซี่นะ
慢慢来นะ刹车นะ不要加速นะ现在
อืม
停停停停停โอ้โห
เอีย
โอ้ย小心小心左边
อันนี้คืออะไรคะ
ป้องกันตัว ไหนบอกว่าไม่กลัวไงเรา จับซะแน่น
ฮัลโหล เดี๋ยววันนี้นะคะ เราซื้อจะมีภารกิจหนึ่งอย่างก็คือจะมาสอนขับรถนะ แต่ว่าวันนี้เราซื้อไม่ได้มาคนเดียวนะคะ นี่
สวัสดีครับ
พานะคะยงเกอนะ พี่หยงมาด้วยนะคะ เดี๋ยวให้พี่หยงเป็นคนสอน <laughs> เดี๋ยวมาดูว่าภารกิจของเราวันนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวตามไปดูกัน
要往这边走的话，你
ตอนนี้หยงเกอของเราก็เริ่มภารกิจสอนอาเปียนนะคะ ผู้พิชิตภารกิจเรียนขับรถวันนี้ของเราแล้วนะคะ ระหว่างนี้นะคะก็สามารถเรียนคำศัพท์ภาษาจีนไปกับเหล่าซือส้มได้เลยนะคะคำว่าพวงมาลัยภาษาจีนพูดว่าฟังเซี่ยงผานฟังเซี่ยงผาน คันเร่งภาษาจีนพูดว่าโยเหมิน โยเหมิน เบรกภาษาจีนพูดว่าชาเชอ ชาเชอ กระจกมองหลังภาษาจีนพูดว่า后视镜后视镜เกียร์ออโต้ภาษาจีนพูดว่า自动挡自动挡หลังจากยงเกอสอนทฤษฎีไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาเปียนปฏิบัติจริงแล้วค่ะ
加速的同时，方向盘也要控制好，往右一点，因为你太靠近左边了。OK 啊，节奏
ให้กำลังใจ รู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นขนาดไหนคะ
หัวใจตกมาอยู่ที่ตะตุ่ม
แอร์ที่ว่าเย็นยังทำให้เหงื่อออกได้เลยใช่ไหม
หลังจากซ้อมในหมู่บ้านวนไปวนมาเกือบ1ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้อาเปียนพร้อมออกถนนใหญ่แล้วค่ะ
慢慢慢慢，踩一二刹车，一点点踩，一点点刹车，
อันนี้คืออะไรคะ
ป้องกันตัว
นี่เราเปียกขับรถนี่ต้องพกอย่างนี้เลยเหรอคะ
ปลอดภัยไว้ก่อน
同时也是刹车，
ไหนบอกว่าไม่กลัวไงเรา
เรากลัวเหรอ
ก็วนมา5 รอบแล้วอาการของเราเป็นไงคะน้องหลิว เรานั่งกันได้สบายๆแล้วเนาะ
เราไม่เกาะแบบว่า ร้ายกาจแล้วใช่ไหม เออเราไม่ต้องเกาะอะไรแล้วแอบเกาะอะไรบ้างเนี่ยเก่งอยู่แล้ว
หลังจากที่เราฝึกขับรถกันมาทั้งวันก็ได้เวลากินแล้วค่ะ วันนี้เราสั่ง Delivery จากร้าน Haidilao มากินนะคะ โควิดแบบนี้นั่งที่ร้านไม่ได้ Haidilao เขาก็มีบริการส่ง Delivery ให้ถึงที่เลยค่ะ
เขาให้ถุงนี้มาเดี๋ยวให้เฮียหยงลองเปิดดูซิว่าถุงนี้คือถุงอะไร
มันคือถุงอะไรกันเนี่ย อุ้ย มีที่มัดผมด้วยให้กับผู้หญิง
อันนี้คืออะไรที่มัดผมสำหรับผู้หญิง
นี่ไงมัดตรงนี้
<laughs> เออโอ้ยเออใส่ใจให้ที่มัดผมมาด้วย
<laughs> อันนี้สำหรับผู้หญิงนะฮะ เอ๊ะอันนี้คืออะไรเนี่ย
อืม这个是什么
ปากคายเลยนะ
เออ打开看看
อ๋อ นี่ไง เช็ดเลนไงแบบว่าแบบ เวลากิน
อ๋อแบบบางคนใส่แว่นตาแบบใต้เหยียนจิ้งอะไรเงี้ย
แล้วแบบ ใช่แล้วแบบ เออ
แล้วก็เป็นควันๆอะไรเงี้ยเหรอก็กินไปเช็ดไปโอ้
ใช่ ใช่ เป็นไง
<laughs> เออเลิศ
ใส่ใจมาก
ใส่ใจมาก 还有什么
เรามาดูต่อ ไอเนี่ย เดี๋ยวแกะดู เออ ว่าคืออะไร น่าจะเป็นแบบผ้าเปียกเออ
สื่อจีนเหรอ อ๋อก็เป็นผ้าเปียก
ทิชชู่เปียกเนาะ
ทิชชู่เปียก
นี
อ่า
่ ให้มา2ผืน
โอเคอือหือ
ทุกอย่างเป็นคู่หมด
แล้วมีอะไรอีกคะ
ไม้จิ้มฟันเป็นคู่
ไม้จิ้มฟันเป็นคู
อัน่นี้คืออะไรอ่ะ
ไม้จิ้มฟันเขาเรียกอะไรนะหยาเชียแล้วใบนี้คืออะไรอ่ะใบขาวๆเนี่ยอ่านใบขาวๆหน่อย
ยาเซียน ใบขาวๆนี่เหรอ
เออวิธีการกินหรือเปล่า How to
ขั้นตอนการเติมซุปใช่
อ่า
เขาจะบอกเราหมดเลย
อ๋อโอ้ยชอบอันนี้ step 2อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ
แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ
<laughs> น่ารักมากอือหือ ชอบตรงภาษาจีนเขาอ่านว่าอะไรอย่าตรงบอกว่าอย่าลืมเนี่ยอันเนี้ย เขาบอกว่า
让手机先吃ก็คือให้มือถือกินก่อน
เอออันนี้เจ๋งชอบ
เขา开始下菜准备捞啦
อ่าคำว่าเรานี่คืออะไรคะเรา
เราก็คือแบบ
เราสองคนหรือเปล่า
เอ้ยไม่ใช่
<laughs>
เราในที่นี้คือ
ตักควักขึ้นมา
ใช่
ตักควักขึ้นมาเพราะฉะนั้นอันเนี้ยชื่อของเขาคือไห่
ตีเรา
ตีเรา
ก็คือควักจาก
ใต้ท้องทะเล
ใต้ก้นทะเลใต้ท้องทะเลอะไรอย่างนี้
เออ อะไรแบบนี้เดี๋ยวเราจะกินให้เพื่อนๆดู
นี่เรามีอีกอย่างหนึ่ง
มีอะไรอะไรอะไร这是什么
น่าจะลูกอมนะลูกอมนี่ไง
อ่า
หลังกินเสร็จ
ใช่โอ
แต่จะกินก่อนเลยแล้วกัน
้ <laughs> เราหิวเหรอ
ใช่
นี่เหมือนแบบว่าได้ย้อนกลับมาอยู่แบบบรรยากาศแบบหอพักเมืองจีนเลยนะ
เออใช่อร่อยมาก
เออแบบว่านั่งกินแบบว่าหัวกลัวในฤดูหนาวแล้วก็นั่งดูซีรีส์ไปด้วย
เออ
แล้วนี่ดิแบบโอ้โห ไหนชา
และนี่ก็คือ1วันของเหล่าซือส้มนะคะ ได้ไต้อาเปียน去学开车吃火锅和喝奶茶ก่อนจากกันไปวันนี้ไปฟังความรู้สึกของอาเปียนกันหน่อยดีกว่าค่ะ
怎么样？今天学开车什么样的感觉？
嗯，比以前强很多。
<laughs> ถาม老师，老师学生怎么样？
很厉害，学得很快，有进步，
啊，有进步
下一次肯定比这次好，嗯，保证保证，
啊，那拜拜，
拜。
拜拜。
หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เหล่าซือส้มด้วยนะคะ